ครับ
อยู่ตรงหลังบ้านเลยจ้ะ ชาร์จชาร์จไว้ตรงไอเนี่ยที่แขวนผ้า
พี่หวังคือ พี่หวังเร็วอ่ะ
เต้อย่าพูดอย่างนั้น
ไอ้เรื่องจริงหวังเร็วกว่าได้เร็วอ่ะ
ไม่ไม่เต้อย่าอย่าอย่า
โอ้ย
คือพี่หวังไม่ได้เร็วเลยพี่หวังเนี่ยช้าปกติ ช้าปกติแล้ว
อย่าพี่หวังอย่า
เต้ เออของเลยนะ
หนุ่มจ๋า หนุ่มจ๋า ถ่ายให้พี่สักรูปได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะ อะไรนะ
เอา ถ่ายให้พี่สักรูปได้ไหม
รูปใช่ไหม
เออ
สองห้า สองห้าห้าศูนย์
โน
อุ้ยพี่หวังขอโทษครับพี่หวัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แค่มึน
เดินเดินเดิน
สังขารไม่ที่
สังขารไม่ที่ว่าสังขารไม่ที่ไม่ได้ซ้อมมวยนานนี่ร่างกายรู้สึกว่า
โอเคติดแล้วติดแล้ว
ไปจริงพี่
โอเคมา
เช่นกันเช่นกัน โอ้ยครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องก่อน
เฮ้ย
ไม่เคย
โอ้ย
ไม่ใช่ ไม่เคยเห็นเต้เหนื่อยแต่ยกนี้
อ๋อเฮ้ย
อันนี้ถึงไม่ออก
เออ
โอ้ยทำไมต่อต่อย
อุ้ย
เออ
พักก่อนสักยกพี่หวังครับเดี๋ยวค่อยต่อพี่หวัง ค่อยๆ